กระบวนการในการแก้ปัญหาแบบกระชับกระชับจริงๆมีหลายตำรานะครับ สมมติว่าเราจะเอาไปสอนพนักงานปฏิบัติการนะครับ แนะนำให้ใช้ สี่ ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ระบุปัญหา identify ปัญหาออกมาให้ได้ สมมติว่าโรงงานเรานะครับ แพ็คส้มขาย ซื้อส้มมาแล้วแพ็คส้มขาย ปัญหาที่เจอคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ส้มเน่า ระบุปัญหาออกมาให้ชัดว่าจะจัดการเรื่องอะไร ปัญหาในในส้มเรื่องเดียวอาจจะมีหลายประเด็นเนาะเราก็ต้อง list ออกมาว่าตัวไหนที่มันเป็นปัญหาจริง ขั้นตอนถัดมานะครับ การวิเคราะห์ปัญหา อันนี้ใช้คำว่า analyze นะครับ วิเคราะห์ปัญหา ก่อนจะวิเคราะห์ได้ เราก็ต้องมีการรวบรวมก่อน รวบรวมทั้งจำนวน ทั้งคุณภาพ ทั้งปริมาณ ทั้งอะไรว่าไปรวบรวมมา เสร็จแล้วค่อยเอามาวิเคราะห์ การวิเคราะห์ก็จะมีหลายระดับเนาะ วิเคราะห์เบื้องต้น เช่น การแจกแจงความถี่ ดูว่าจำนวนเท่าไหร่ ส้มที่มันผิวไม่สวยล็อตนี้ หนึ่งพัน ลูก ผิวไม่สวยกี่ลูก อันนี้คือแจกแจงแบบง่ายๆนะครับ วิเคราะห์แบบง่ายๆ ถัดมาพอเราได้ข้อสรุปนะครับ ว่าอะไรคือปัญหา ก็จะมีกระบวนการแก้ไข อาจจะพัฒนาไปถึงขั้นเป็น prevention นะครับ การป้องกัน การแก้ไขและการป้องกัน เหมือนสมมุติว่าเราโดนอะไรขูดตรงนี้ไม่รู้ โดนเหล็กเป็นแผลเย็บสิบเข็ม การแก้ไขก็คือการทำให้แผลมันหาย ล้างแผลเย็บแผลติดพลาสเตอร์ครับ ส่วนการป้องกันคือทำยังไงไม่ให้เกิดแผลอีก ก็ต้องไปวิเคราะห์เนาะว่าสาเหตุที่เกิดแผลนี่เพราะอะไร เหล็กตรงเนี้ยยื่นออกมาพ้นทางเดินเข้ามาในเขตทางเดิน พอคนเดินไปปกติก็จะโดนเหล็กขูด อ่ะก็ไปแก้ที่เหล็ก อันนี้เขาเรียกว่าการป้องกัน อันสุดท้ายนะครับ สมมติว่าเราแก้ปัญหาได้แหละ อ่ะพี่พี่หมีบอกว่าพี่หมีอยู่หน้างานแก้ปัญหาแบบรวดเร็ว ลูกน้องโทรมากิ้งก้างลงไปแก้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 มีอยู่วันหนึ่งพี่หมี burnout พี่หมีเบื่องาน ยื่นใบลาออกจะออกภายในสามวันไม่เอาสามสิบวันด้วยคือได้งานที่ใหม่ละเงินเดือนดีกว่าสองเท่าอ่ะไปสมมุติว่าไปนะครับ ปรากฏว่าคนที่แก้ไขปัญหาหน้างานได้เท่าพี่หมีไม่มีปัญหางานนั้นก็จะกระเทือนทันทีเนาะมันอยู่ที่ตัวคน จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างมาตรฐานสร้าง standard ขึ้นมากำกับงานนั้น พี่หมีลาออกไปมีคนที่เป็นพนักงานอยู่อ่ะไปอ่านมาตรฐานไปดู standard ศึกษาสามารถทำตามได้มาตรฐานเดียวกันเป๊ะๆจะเปลี่ยนกี่คนเข้ามากี่คนคนใหม่คนเก่าถ้าเข้าใจมาตรฐานนี้ก็ทำงานได้ standard เท่ากันอ่ะอันนี้คือกระบวนการแก้ปัญหาแบบสี่ขั้นตอนง่ายๆในการระบุปัญหานะครับก็จะมีกระบวนการหนึ่งเรียกว่า ห้า จี ก็จะเป็นของทางญี่ปุ่นเนาะเจนบะหน้างานจริงคือสมมติว่าเกิดปัญหาปุ๊บในฐานะหัวหน้างานผู้จัดการเนาะอาจจะต้องมอบหมายหรืออาจจะต้องลงไปเองลงไปดูหน้างานว่ามันเกิดขึ้นจริงๆไหมอันที่สองนะครับเจนบุสึชิ้นงานจริงลงไประบุถึงชิ้นงานถึงจุดที่เป็นปัญหา อย่างสมมติน็อตมันคลายไม่ออกก็ลงไปให้เห็นชิ้นงานของน็อตทั้งชิ้นงานน็อตที่เป็นตัวดีๆกับน็อตที่มันเสียนะครับเอามาเทียบกันเพื่อให้รู้ว่า standard มันคือแบบนี้แล้วก็ตัวที่มันไขไม่ออกหรือมันหลวมเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ เจนจิตสึนะครับสถานการณ์จริงคล้ายๆสถานที่จริงแต่ว่าสถานที่จริงหน้างานจริงนี่จะดู location แต่ว่าสถานการณ์จริงก็คือลองจำลองดูซิไอตอนที่ไขน็อตแล้วไขไม่ออกนะเธอไขท่าไหนเธอเอาประแจเข้าไปยังไงใช้แรงเท่าไหร่นะครับให้ทำสถานการณ์จำลองขึ้นมาเจนรินะครับคือทฤษฎีจริงอาจจะมีทฤษฎีมีหลักการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นยกตัวอย่างเช่นทฤษฎีการเกิดไฟทฤษฎีของไฟจะมีอยู่สามองค์ประกอบนะครับมีความร้อนมีออกซิเจนแล้วก็มีเชื้อเพลิงถึงจะเกิดเป็นไฟได้ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไฟก็ไม่มันจะไม่ไหม้อันนี้คือทฤษฎี อันสุดท้ายนะครับเจนโซคุนะครับเงื่อนไขกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องจริงในบางสถานการณ์มันอาจจะมีเงื่อนไขมีปัจจัยบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนอกเหนือจากตัวทฤษฎีหน้างานจริงอาจจะมีเงื่อนไขมีเกณฑ์บางอย่างยกตัวอย่างเช่นพนักงานสูดดมในห้องเก็บสารเคมีทำไมพนักงานถึงเสียชีวิตสองคนมีพนักงานในแผนกเคมีอยู่สิบคนนะครับทำไมถึงตายสองคนจากเคสนี้เป็นเพราะว่าเราตั้งเงื่อนไขไว้นะครับว่าพนักงานสามารถเข้าไปได้แค่ทีละสองคน เพื่อควบคุมลดความเสี่ยงนะครับเข้าไปได้แค่ทีละสองคนมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออพนักงานไม่ได้ตายสิบคนสารเคมีรั่วแล้วก็ตายแค่สองคนเพราะว่าเราจัดระบบ buddy ถ้าเข้าห้องสารเคมีเรามีการควบคุมเรามีกฎเกณฑ์ของเราว่าเข้าได้แค่ไม่เกินทีละสองคนเพื่อกันปัญหานี่แหละอนุญาตให้เข้าทีละสองทำใบ work permit อนุญาตเข้าพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ห้ามนู่นห้ามนี่อบรมให้เรียบร้อยตรวจสอบหน้างานตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆก่อนเข้าพื้นที่ นอกจากนี้มันก็จะมีเงื่อนไขกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเคสเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์กระบวนการทำงานของเรานะครับที่มันผูกติดแล้วก็ เป็นตัวกำหนดปัจจัยบางอย่าง อันนี้คือ ห้า จี นะครับมาเข้าเนื้อหา why why analysis นะครับ why why ก็คือทำไมทำไมนะครับการวิเคราะห์ปัญหาด้วยคำว่าทำไมทำไมทำไม ในตัวอย่างนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นขับรถฝ่าไฟแดงวิธีการตั้งคำถามนะครับก็คือใช้คำว่าทำไมนำหน้าทำไมถึงขับรถฝ่าไฟแดงไปทำงานสายมันมันสายแล้วนะครับมันสายแล้วมันจะเลยเวลางานแล้วทำไมถึงไปทำงานสายเพราะว่าตื่นสายทำไมตื่นสายนาฬิกาปลุกไม่ดังทำไมนาฬิกาปลุกไม่ดังแบตเตอรี่มันอ่อนแบตเตอรี่มันหมดทำไมแบตเตอรี่หมดก็ไม่ได้เช็คแบตเตอรี่ของนาฬิกาปลุก why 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 ก็จะถามทำไมทำไมทำไมไปเรื่อยๆอย่างนี้แต่ว่าในชีวิตจริงไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะครับมันมีปัจจัยย่อยอีกเยอะมันไม่ได้ลงมาขาเดียวแบบนี้ทำไมถึงขับรถฝ่าไฟแดงมันไม่ได้มีเพราะเหตุผลว่าสายอย่างเดียวมันจะมีความเร็วด้วยมีการจราจรด้วยมีอันนู้นอันนี้ด้วยปัจจัยหลายอย่างแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าอันไหนเราจะเก็บอันไหนเราจะตัดจะวิเคราะห์ยังไง